สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ยายไก่ปิ้งปลาทู
นี่อย่างแน่แม่
โครงไก่ ตำบักหุ่งค่ะมีโครงไก่นำ
หมองว่างบ่พอ
<laughs> ว่างบ่พอ
หมองว่างบ่พออันนี้มีข้าวเหนียวมี
อ่ะ ข้าวตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว
ปลาทูพี่น้องปลาทูเป็นแต่แซ่บแซ่บ
กับบักเขือเปราะ
แต่กระตำบักหุ่ง
ไข่ต้ม
ตำบักหุ่งไข่ไม่เป็นไข่เข่ามันบ่แม่
อืม
ไข่เข่า
มาค่ะ กินแซ่บๆ
วันนี้วันหยุดครับเอ้ยมากินข้าวสวยเพราะว่าตื่นสวย ชิมตำบักหุ่งก่อน เนี่ย ไม่ติดบ่วะ เนี่ยอยู่หมู่บ้านเขาทายคลิปหมดไม่ดับจังหน่อยนึง
ผู้ชายตอนไหน
อืม บางคลิปอยู่นครพนมไม่ดับ มันหุ่งร้านเก่าบ่แม่
อืม อันนี้นี่
แถวบ้านจะมีร้านตำบักหุ่งร้านหนึ่งอยู่หลังวัด แซ่บ มื้อนี้กินใต้ฮ่มไม้จักหน่อยหนึงดอกบักม่วงก็สิเหี่ยลงใส่
เนี่ยลงใส่กองเขาแล้วนั่นนะ
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้บักบักม่วงกำลังออกดอก จักหน่อยก็สิได้กินหน่วยมันแล้ว
ดอกมันหลาย
ดอกหลายคัก อืม
ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ
มือแล้วจั่งแซ่บ เพราะข้าวปุ้นมันต้องพัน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  อืม
ปลาทู
ช่วงนี้บ่ฮ้อนปานใดครับ เพราะว่า
หนาวอยู่เดี๋ยวนี้
มัน อากาศมันเย็นมาอีกรอบนึง ถ้ามัน เย็นได้ส่ำนี้ทั้งปีก็สิดีเนาะ แต่ว่าเนี่ยใกล้เข้าเมษาแล้วเนี่ยถ้าเบิ่งเด้อปีนี้มันสิฮ้อนส่ำใด
สุดๆน่ะ บ้านเรามันร้อนอยู่แล้ว
ปลาทูพี่น้อง
ลดลงมาอีกแล้ว
อืม โอ้ย แม่งก็หลายใจห่มใหม่ <coughs> เอ้าหักซะ ว่าสิกินปลาทูแบบสีกออกมาจังซี่นะบ่ได้กินนะเดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน <coughs> นี่ บ้านนี้กินปลาทูดีดีนอกจากคนละหมาก็กินปลาทูดี หมาอยู่บ้านมันมักปลาทู แปลกๆ อืม เอาก้างออกก่อน
ก้างมันหลายประตู ค่อยกินเอา
เฮานั่งอยู่ในบ้านคือบ่มีแมงว่ะเฮามานั่งอยู่นี่คือมีแมง
ผมไม่เนาะ
อ๋อ
แมงมาตอมมันดอกม่วง
มาบินกวนได้ไหมโอ้อันมันเป็นแมงวันทองที่ว่าบ่แม่นแมงวันมาเจาะแนวกินน่ะแหม
อืม
มันเป็นแมงอันแมงมาเจาะดอกไม้เจาะเจาะเจาะหมากไม้
เจ้าช่อดอกม่วง
อ่าอืมอืมอืมก้างก้างก้าง
นี่ตู้เย็นก็เต็มอยู่สองออกมา
อยู่ทางบ้านนอกเราบ่อึดปลากินดอกมันบ่แม่นปลาบ่แม่นปลาเลี้ยงเป็นปลาเขาไปหาอันนี้ไข่เข่าเด้ออันนี้มาไข่แต่แยกไก่บ่ซื้อไข่โตมา
มันแซ่บด้วยล่ะไข่โต
อืมกินน้ำบ่เป็น
มันแซ่บ
บักน้ำตาลเริ่มมายุ่งแล้ว
ท้ายหันบักละกินเขาก่อนนี่แม่กินแม่จะเอาให้หรอกท้ายหันก่อนนะลุงอืมเดี๋ยวจะให้กินอยู่
อืม
เป็ดบ่เอาน้ำมันนำเลย
เอาน้ำบ่
ดูน้ำมันล้างมือไป
ตอนเดี๋ยวถามก่อนลูกบ่มีบ้านใดบักหลาบักค่ำส่ำนี้แล้วล่ะนะ
อืมแม่กินข้าวเดี๋ยวแม่ให้หรอกเดี๋ยวแม่เอาให้แม่กินก่อน
ส่วนบักอ้วนถูกขัง
อ้วนอยู่บ่ได้อันตรายกินแล้วยังปล่อย
บ่ซั่น
ขวมพระเขาบ่
บ่ซั่นพาเข้าความเบิด
<laughs>
มาอยู่บ้านพี่น้องผู้ใดเลี้ยงลาบราดอร์เนี่ย
ให้พริกสองหน่วยกับเผ็ดเนาะ
บ้านนี้ย่างเขาร้านตำบักหุ่งเขาบอกเราเด้พริกสองหน่วย
เพิ่นบ่อยากตำให้เด้มันเสียรสชาติเพิ่นว่าต้องใส่พริกอย่างหน่อยสามสี่หน่วยนะแม่จังบ่เสียรสชาติเพิ่นว่ากินได้คือเก่าหั่นล่ะเอ้ยวาจั่งซี้
ถ้าพริกติดครกกะอันนั้นพอแห้งแล้ว เผ็ดพอแห้งแล้ว
แต่กี้กินได้อยู่แล้วซุมื้อมันกินบ่ได้เนาะ
ฮ่มนี่กำลังเย็น เพราะว่า อั่น ต้นไม้มันหลาย บ้านเป็ดต้นไม้หลาย
มันหลายหลอมยังเย็นยามร้อนมา
ต้นไม้หลายคัก เพราะว่าบ้านปลูกไว้ตั้งแต่สมัยพ่อเลายังอยู่ มันปลูกไว้
ตำป่าแต่กี้ หมูยอ ใส่หมูยอ ใส่กากหมู ใส่ลูกชิ้นพร้อมเดะ ไข่ต้มพร้อม ครกละสิบห้าบาทนี่ กะละมังจานใหญ่ใหญ่นี่เต็มเดะ จั่งคันมันครกละเจ็ดสิบแปดสิบจั่งซุมื้อนี่โอ้ยรวยเละเลย
เดี๋ยวนี้บ่แม่นเจ็ดสิบแปดสิบเดะ ใส่หลายปานนั้น
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นตำถาดใหญ่ เขาคิดถาดละร้อยเก้าเก้า สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย
เที่ยงนี่ เด็กน้อยกลุ่มน่ะวัยรุ่นมันสิมาเลย ยาย เอาสนิท
เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง
อัน โยนให้หมาหมาอันเอาเอาเลียถุงแล่นหาน้ำมันว่า
<laughs>
หมาเลียถุงแล่นหาน้ำมันว่า จัดไปบักพริก
แล้วมันหยังนัวๆบ่
เผ็ด ตัวนี้หมาเลียถุงแล่นหาน้ำได้ยายเขาว่าครับเขาวัยรุ่น
อืม
ตะกี้ ยืนเรียงคิวกันไปแล้ว บ่ายสามเบิดแล้ว บ่ายสามเบิดเก็บร้านเก็บหยังแล้ว ออกไปสอนทุ่งนามากินแลง หมู่เขาออกมาชวนไปสอนไปนำเขาเซ้ย
ร้านนี้ให้หมูยอหลาย
อืม ใส่ทั้งหมูยอ ใส่ทั้งปลาหมึกตะกี้ กากหมูอีกกากหมูก็ถูกๆเทออกโอ้ย แซ่บหลายเด็กน้อยมาซื้อ ครกใหญ่ๆนี่สิบห้าบาทโอ้ย ถุงกิโลใส่เต็มมับตะกี้
บัดนี้แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายไก่สิพามาเฮ็ดอิหยังกินอีก จั่งค่อยสิมา บ่รู้คือกันว่าคลิปหน้าสิเป็นอิหยัง
อ้อ คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เนาะฝากนะ
จั่งใดก็เบิ่งยายไก่แหน่เด้อ เพราะยายไก่มีกำลังใจเฮ็ดแหน่ เบิ่งให้เบิ่งน้อยๆเบิ่งนานๆก็ได้ดอก
<laughs>
<laughs> กดไลค์กดแชร์ยายไก่แหน่ อยากกินหยังก็มาสวัสดีค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากกินหยังอยากเห็นหยังก็คอมเมนต์มา